ท่านผู้ชมคะเกิดเรื่องใหญ่ที่แคมุนช็อปนะคะตามเด็กจิ๋วมาดูที่แคมุนช็อปเลยค่ะ
อะไรแคมุน
อ่ะมาดูค่ะมาดูค่ะ
เกิดเรื่องใหญ่อะไรคะ
แล้วดู อ่ะตามเขาไปดูค่ะ
อะไรกันคะเด็กจิ๋วเกิดเกิดเรื่องใหญ่
นี่ค่ะเด็กจิ๋วเอาของมาขายค่ะ
เด็กเชียว
อะไรคะ
นี่นี่ค่ะคือของขายค่ะที่เด็กจิ๋วเอามาขายค่ะ
เยอะเต็มบ้านเลยค่ะตอนนี้ไม่มีที่เก็บแล้วค่ะกระจาย
นี่ดูทางนู้น นี่อันนี้ยังไม่ได้รีวิวค่ะอันนี้ยังไม่ได้รีวิวอันนี้ก็ยังไม่ได้รีวิวค่ะ
เออมีอะไรบ้างคะคือเดี๋ยวจะมีสินค้าเพิ่มมาห้าอย่างนะคะห้าอย่าง
ไหนมีอะไรคะแคมุน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่าอย่างแรกอย่างแรกอ่ะอย่างแรกคือเอาที่เราเคยรีวิวแล้วก่อนค่ะ
หนึ่ง อันนี้จะเป็นที่ฝึกพึ่งค่ะอันนี้เป็นบ้านหมู
ใจเย็น
เดี๋ยวสิคะขอดู
ส่วนอันนี้
ๆเดี๋ยว
หน่อยสิคะ
ก็เป็นเรือเรือกู้ภัย
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้อันนี้เคยรีวิวแล้วที่เกมตีรังผึ้งมีคนถามมาเยอะมากคุณแม่ก็เลยสั่งมาขาย
อื ม
น้องๆจะได้เพราะว่าน้องๆบางคนหรือคุณพ่อคุณแม่บางคนไม่ถนัดซื้อที่ AliExpress แล้วไปซื้อ AliExpress เป็นชิ้นๆน้ำแพงมากนะ
แคมุนขายถูกกว่าอาลีเหรอคะ
อันนั้น ขายถูกกว่าเยอะมากค่ะ
พูดจริงอ่ะ
จริง
อะไรคะ
แล้วก็อันนี้เป็นเกมลูกหมูสามตัวกับหมาป่าที่เอาบ้านครอบครอบว่าตามโจทย์อะที่น้องพิมพ์เล่นสนุกมากอันนี้ก็มีคนถามมาเยอะอันนี้ก็ขายถูกกว่าอาลีเยอะมากนะคะ
อันนี้สนุกมากค่ะ
แล้วก็ อันนี้นะคะ
อันนี้ค่ะ
ไม่อันนี้ไม่เกี่ยวค่ะอันนี้เป็นเกมอะไรคะน้องพริมอันนี้เพิ่งเล่นไปเอง อะไรคะ
เรียกกู้ภัยค่ะ
เรือกู้ภัยก็เป็นเกมแบบคิดเหมือนกันคิดตามโจทย์ว่าจะทำยังไงให้อะไรนะเรือไปรับคนขึ้นมาถูกไหมคะ
ใช่
เล่นแล้วฉลาดค่ะ
อุ้ยเล่นแล้ว
ยิงแล้วยิงให้ดู
โอ้ยมันมีอะไรคะ
อ่าอีกสองอันนะน้องพิมยังไม่เคยเล่นใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นเพนกวินอันนี้เป็นเจงก้า
ไม่ใช่เจงก้าอันนี้ Jungle
จังเกิล
Jungle Escape ก็คือว่ามันจะมีรถอยู่คันหนึ่งแล้วมีสัตว์ป่ามาล้อมรอบแล้วก็ต้องตั้งโจทย์ตามที่เขามีกระดาษมาให้ใช่ไหมคะแล้วก็ทำยังไงเลื่อนไปเลื่อนมาให้รถเนี่ยออกจากป่าให้ได้
อืม อืม
อ่าจะต้องลองใช้สมองคิดนะ
แต่ของเล่นนี่คุณภาพสูงมากนะแคมุน
ใช่อันนี้ดีมากเนื้อดีมากพลาสติกดีมาก
และแคมูสั่งมาได้ยังไงแพงขนาดนี้ค่ะ
ไม่แพงค่ะขายไม่แพงเลยถูกกว่าใน AliExpress เยอะมากๆ
เอ้า ไม่ใช่หมายถึงว่าแคมูซื้อซื้ออันนี้มันยังมีที่เยอะมากแต่มันไม่แพง
เป็นความลับค่ะ บอกจริงๆ ที่เพนกวินก็คือจะมีโจทย์เหมือนกันว่าให้เพนกวินเนี่ยยืนแบบไหนแล้วเราต้องเอา puzzle เนี่ยมันเป็นคล้ายๆจิ๊กซอว์ puzzle เนี่ยวางยังไงให้เพนกวินยืนแบบที่ที่โจทย์สั่งมา
อืม
ซึ่งอันนี้น้องพิมยังไม่เคยเล่นเดี๋ยวเรามารีวิวกัน
มันง่ายมากเลย
จริงเหรอคะยังไม่ได้เล่นเลยนะอ่า
อ่าเด็กจิ๋วโชว์นี่ก่อนดีกว่าของเล่นจากเมืองจีนเนี่ยเล่นไงคะ
อ่า
เราต้องยิงให้โดนกล่องนี้
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ อ่ะยิงให้ดูหน่อยค่ะ
เราต้องยิงให้โดนตรงนี้
อ่าได้ได้ อ่ะยิงยิงอ้าชุอุ้ยอ่าอันนี้
โอ้ย
อะไร
ชอบกันไหมคะอันนี้คือมีคนให้คุณแม่มาถ้าเกิดชอบเนี่ยเดี๋ยวคุณแม่จะสั่งมาขาย
จริงๆมันพุ่งได้ไกลมากค่ะเด็กจิ๋วหนูยิงไม่เป็นค่ะ
ไหนมาคุณแม่ทำให้ดูค่ะ
แป๊บนึง
อ๋อหนูจะทดลองวัดอ่ะทดลองวัด
ยิงมันจะมีเสียงฟิ้วด้วยค่ะ
อ่ะ หนองพี่ แต่ไม่หัวมันยุ่งอย่างเงี้ยค่ะลูก อ่าแล้วแม่ลอง
อืม
ไป
ยิงสิให้มันดังฟิลได้ไหม
โอ้ย
จัง
ยิงได้ไกลกิโลนึงค่ะ
จริงเหรอ
จริง
ใครบอกคะอันนั้นพิมพ์หลบมาค่ะเดี๋ยวโดนหัว อ่าดังฟิล
เห็นป่ะมันจะดังฟิว โอ้ย
เดี๋ยวนะคะเตรียมตัวค่ะ
ยิงกันไม่เป็นนี่ป้ายิงให้ดูค่ะแคมุนติดป้าค่ะ
เป็นมันดังฟิลแล้วค่ะ
นี่ต้องแรงๆค่ะมาทำให้ดูค่ะ
อุ้ยอ่ะโอเคค่ะพอค่ะพอรู้แล้วค่ะรู้แล้วค่ะพอ
เอาใหม่ไหมคะ
พอค่ะพอแล้วค่ะ
เอาอีก
อุ้ยมันดังฟิวค่ะ
น่าสนุกมากเลยค่ะอันนี้นะคะดูนะคะ
เฮ้ย หลบนี่หลบให้ลูกนี่วันนี้เขาไม่ได้มารีวิวอันนี้เขามาดูว่ามีอะไรใหม่ในแคมุนช็อปบ้าง
อ๋อโอเคค่ะนั้นพอ
ตกลงว่า
บ๊ายบายลาไปกันนะคะอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์บ๊ายบายจิวขอไปเล่นกับอีป้องต่อกัน
ทุกคนชอบของใหม่กันหรือเปล่า เอา เอาไม่สั่งมาขายราคาไม่แพงนะคะน้องๆที่สั่งลำบากอะไรอย่างเงี้ยจะได้สามารถมาซื้อเล่นได้
ซื้อเล่น
อันเนี้ยตอนที่คุณ
ซื้อเล่นซื้อ
ซื้อจริงๆ
ซื้อ
เล่น
เด็ก
ไปเล่น
ว่าไม่ได้
แคมูลจะ
ฮะ
ซื้อจริง
ซื้อเล่นซื้อจริงๆเลย
ซื้อจริงๆเอาไปเล่น
อืม
คือตอนที่เราซื้อของพวกนี้มาให้น้องพิมพ์เล่นนะคะรีวิวตอนแรกอะ
ซื้อซะแพงเลยนะคะ
ซื้อซะแพงเลยเพราะว่ามันซื้อปลีกมาเป็นชิ้นๆเนี่ยค่ะซื้อแพงมากตอนนี้แบบเดี๋ยวเราขายให้ถูกๆ
เอางี้ค่ะเด็กจิ๋วจะเอาอย่างละอันไปให้เพื่อนที่โรงเรียนช่วยกันอ่านแล้วเด็กจิ๋วจะคิดค่าสิบบาท
โอ้โห
ให้เพื่อนเอาไปเล่น
<laughs> พอเลยพอเลย
สิบบาทค่ากล่องค่าขนส่งยังไม่ได้เลยลูกเอ้ย
โอเค บ๊ายบายค่ะ
อ่าบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายลาไปก่อนนะคะอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย